วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ประธานฝ่ายจัดงาน พร้อมด้วยนายวิศิษฐ์ ศรีสุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดงานประเพณีสงกรานต์ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมภายในงานได้แก่ พิธีสรงน้ำพระ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ โดยมีนายประทีป การมิตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ ลานสนามหญ้า สำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
ว่าเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย